แบบรายงานผลการปฏิบัติงาน ผู้บริหารสถานศึกษา นางวิจิตรา สำแดงไชย โรงเรียนบ้านโคกดินแดง ศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ สิบเก้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต สอง การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นางวิจิตรา สำแดงไชย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกดินแดง สอนและนิเทศการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ จำนวน สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โรงเรียนบ้านโคกดินแดง ศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ สิบเก้า ตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต สอง มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ไร่ สองงาน ยี่สิบ ตารางวา วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด มีนิสัยรักการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ สามารถใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ให้กับตนเอง มีสุขภาพอนามัยที่ดี รักสิ่งแวดล้อม มีความสามัคคี และมีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียนบ้านโคกดินแดง ยิ้มง่าย ไหว้สวย มีจิตสาธารณะ คำขวัญ มีน้ำใจ ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง องค์ประกอบที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของโรงเรียน ได้จัดทำหลักสูตรและพัฒนาหลักสูตรให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นำหลักสูตรไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการติดตามนิเทศ ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้ตรงตามหลักสูตรกำหนด เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกคุณภาพทางการศึกษา ส่งผลให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการบริหารจัดการ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนบ้านโคกดินแดง เป็นสี่งาน บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดังปณิธานในการทำงานที่ว่า รับผิดชอบ ซื่อสัตย์ จริงใจ อีกทั้งยังส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส มีความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยกระบวนการติดตามเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล มอบทุนการศึกษา และสิ่งที่เป็นประโยชน์อื่นใด ให้ผู้เรียนหรือผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ และนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก พร้อมกับนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาโรงเรียนบ้านโคกดินแดง และผู้เรียน สร้างการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน ตลอดจนภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผลงานความสำเร็จในรอบ หก เดือน หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมร้อยมาลัยดอกไม้สด งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประดิษฐ์งานใบตอง ประเภทบายศรีปากชาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ตอนที่ สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอ เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา สอง ประเด็นดังนี้ ประเด็นที่ หนึ่ง การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน ให้มีคุณลักษณะตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านโคกดินแดง ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการโรงเรียนคุณธรรมสพท เล็งเห็นความสำคัญ ให้นักเรียนมีพัฒนาการทางการเรียนรู้เหมาะสมกับวัย และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ประเด็นที่ สอง แนวทางการขับเคลื่อนตามนโยบาย การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต สอง ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ สถานศึกษาไฉไล ปลอดภัย ใส่ใจคุณภาพ หนึ่ง บรรยากาศ ห้องเรียน โรงเรียน บริบททั่วไป สวยงาม สะอาด ถูกสุขลักษณะ สอง ปลอดภัย มีความปลอดภัยจากโรคภัย อุบัติภัย ภัยจากบุคคล ภัยจากไซเบอร์ สาม คุณภาพผู้เรียน อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น มีทักษะชีวิต มีทักษะอาชีพ สี่ คุณลักษณะ นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกดินแดง มีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตอาสา คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ห้า โอกาส นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกดินแดงทุกคน จบการศึกษา และค้นพบตนเอง เพื่อความถนัดเพื่อศึกษาต่ออย่างมีเป้าหมาย หก ได้รับรางวัลเกียรติบัตร โรงเรียนไฉไล ปลอดภัย และมีคุณภาพ ระดับดีเยี่ยม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่สอง ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ความสำเร็จของงาน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย องค์ประกอบที่สาม การมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ